ไปดูเรื่องของฟุตบอลไทยกันบ้างครับวงการฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยนะฮะทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมีการเรียกประกาศเรียกรายชื่อนักเตะเพื่อจะมาเข้าแคมป์เก็บตัวแล้วเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องกับอาร์มี่นะครับทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะรวมทั้งเกมกลางสัปดาห์นี้นะครับโตโยต้าไทยลีกมีลงสนามแน่นอนครับ True for You เราถ่ายทอดสดครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับเราไปดูทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีหรือว่าชุดป้องกันแชมป์ซีเกมครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเปิดโผนักเตะชุดเตรียมทีมเพื่อที่จะอุ่นเครื่องกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ออกมาแล้วครับโดยนักเตะทั้งหมดล้วนเป็นนักเตะใหม่ครับก็จะเหลือปวีตันทัศน์เตมีเซนเตอร์จากราชบุรีมิตรผลเพียงรายเดียวจากชุดที่คว้าแชมป์เนชั่นส์คัพที่มาเลเซียครับซึ่งนักเตะในชุดนี้มีเซอร์ไพรส์อยู่หลายรายครับทั้งทัชนนท์นคราวงศ์นะครับนักเตะจากอาร์มี่ยูไนเต็ดซึ่งแจ้งเกิดในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัวเนติพงษ์แสนมหุงนะครับเซนเตอร์จาก Air Force Central ใน Yamaha Division หนึ่งที่หลุดทีมชาติไปตั้งแต่ชุด สิบเก้า ปีรวมทั้งบิวศรีดาครับศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่เพิ่งจะได้โอกาสเล่นกับสโมสรนครราชสีมามาสด้าเมื่อไม่นานนี้นะครับโดยนักเตะทั้ง สิบเก้า คนจะต้องมารายงานตัวในวันอุ่นเครื่อง ยี่สิบหก กรกฎาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่สนามกีฬากองทัพบกครับ นี่คือเรื่องของทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปต่อกันที่สโมสรกันบ้างครับสัปดาห์นี้ไทยลีกจะมีเกมกลางสัปดาห์เช่นเคยนะครับในวันพุธโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของราชบุรีมิตรผลยืนยันก่อนเกมกลางสัปดาห์ที่จะบุกเยือนบางกอกกลาสบอกว่าสโมสรในยุคที่ไม่มีแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยังสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเพียงให้เวลากับนักเตะต่างชาติตัวใหม่ทั้งปาเชโกทั้งมาวินโอกุนจิมี่ได้ปรับตัวกับสปีดบอลในเมืองไทยเท่านั้นครับ
ทางทีมก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ซึ่งการขาดหายไปของเฮอร์เบอร์ตี้ ไม่ได้มีผลต่อทีมเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนอาจจะเฮอร์เบอร์ตี้เป็นคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ของทีม ครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเฮอร์เบอร์ตี้ แต่พอไม่มีเฮอร์เบอร์ตี้ผมว่าลูกทีม active ตัวเองมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้เห็นว่าตั้งแต่เปิดเลกสองมานะครับ การเล่นการกระทำหลากหลายขึ้นนะครับ ไม่ได้พึ่งเฮอร์เบอร์ตี้อย่างเดียวนะครับ หลังจากนี้น่าจะมีเวลาสำหรับการการปรับจูนนักเตะ ผมเชื่อว่าสองคนเนี้ยทั้งมาวินทั้งปาเชนโกสามารถมาช่วยทีมในเลกสองได้นะครับ
ส่วนทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดครับวัชพลแก้วผลึกผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมนั้นเปิดเผยถึงการเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของชนะฮอนบิลว่าแม้จะประสบปัญหาการขาดมาริโอยูรอฟสกี้และมิก้าชูนนศรีแต่ก็จะปรับนักเตะ rotation ลงสนามและทำการบ้านเป็นพิเศษสำหรับแนวรุกชัยนาทที่มีโฟรงซินมาปองโกเป็นตัวทีเด็ด
อาทิตย์นี้มันหนักมากนะสำหรับเราก็เป็นทั้งวันอาทิตย์พุธแล้วก็เสาร์เลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องอาการเหนื่อยล้าของผู้เล่นก็ต้องเช็คกันอีกทีนะว่าใคร ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมอยู่แล้วนะภายในสามเกมนี้ซึ่งเกมชัยนาทก็เป็นทีมที่ดีนะแต่ก็เป็นเราก็ให้เขายืมไปสามคนนะชัยนาทก็ เมื่อวานก็ช่วยช่วยทำผลงานได้ดีด้วยครับทั้งทั้งจักริดแล้วก็ชัดชัยนะก็ก็ยินดีด้วยนะแต่ก็นัดนี้เขาก็ลงไม่ได้นะแต่ว่ายังไงก็ก็เป็นทีมที่อันตรายอยู่ดีนะสำหรับเราก็ต้องเลือกเลือกผู้เล่นที่ที่มีความสดที่สุดนะสำหรับเกมในวันพุธนี้นะ
โดยโปรแกรมในวันพุธนี้นะครับ เก้า คู่ เก้า สนามครับ True for You เราถ่ายทอดสดอีกหนึ่งเกมบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับ ทีมกรุ๊ปอันตรายศรีสะเกษครับ ที่ผลงานในบ้านยอดเยี่ยมเจอกับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ที่สนามศรีนครลำดวน เราเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ติดตามชมการพรีวิวเกมได้ในรายการตัวจริงบอลไทยครับส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอกับสุโขทัยครับ หลังจากที่เลกแรกนั้นเอาชนะมาได้นะครับ ที่สนามกีฬากลางที่ที่ขอไปครับที่สนาม ที โอ ที Stadium นะครับซึ่งตอนนั้นสุโขทัยใช้สนามนั้นนะครับชลบุรีเจอนครราชสีมามาสด้าครับพัทยาเจอกับอาร์มี่และคู่ดึกคู่สองทุ่มนะครับแบงคอกเจอกับชนะฮอนบิลครับ